ผัดมะเขือยาวซ้ำสองในรอบหนึ่งอาทิตย์แกบอกเลยว่าฉันติดกินผัดมะเขือยาวมาก แต่เมื่อก่อนคือทำไม่อร่อยไงแต่ตั้งแต่ได้ซอสหมีปรุงมาคือทำกับข้าวทุกวันค่ะ ตอนนี้เคล็ดลับทำให้มะเขือยาวไม่ดำต้องเอาไปทอดก่อนนะ แล้ววิธีนี้ช่วยเก็บความหวานในตัวมะเขือไว้ได้ด้วยมะเขือยาวก็ต้องคู่กับหมูสับอะถ้าใส่กุ้งใส่อย่างอื่น ตุ๊กว่าไม่เข้าอะคือชอบกินกับหมูสับสุดและโคเลโคเลให้เข้ากันแล้วค่อยเทน้ำซอสของเชฟหมีปรุงไปพระเอกของวันนี้เลยค่ะซอสที่ครองใจคนบ้านนี้ไปแล้วอาทิตย์หนึ่งกินไม่รู้กี่เมนูทำได้หมดเลยนะผัดกะเพรากุ้งหมูไก่ผัดขี้เมาโหสปาเกตตี้อะไรก็ทำได้หมดปกติคือไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะแค่ซอสตัวนี้คือจบแต่วันนี้จะขอใส่น้ำเปล่าหน่อยเพราะจะใส่เต้าเจี้ยวด้วยโอ้ยหอมมากวันนี้ข้าวต้องหมดหม้อค่ะ จบท้ายด้วยใบโหระพาแล้วผัดต่ออีกหน่อยนะคุเลคุเลโอ้ยแกมันน่ากินมากลองชิมดูแล้วคืออร่อยทั้งสองแบบเลยนะไม่ใส่เต้าเจี้ยวก็อร่อยใส่เต้าเจี้ยวก็อร่อยอีกแบบแต่ถ้าใส่เต้าเจี้ยวต้องเติมน้ำเปล่านะเพราะว่าเต้าเจี้ยวมันมีความเค็มอยู่แล้วไงเข้าใจเลยว่าทำไมซอสเชฟหมีปรุงถึงมียอดขายมากกว่า ห้าสิบ ตันต่อเดือนไม่ได้มาเล่นๆค่ะเพราะของเขาอร่อยมากอยากฝากข้อความไปถึงเชฟมากอย่าเลิกขายนะคะเชฟ